อัพเดทดิล ฟลอเรียน เวียทซ์ มีรายงานจากสื่ออย่างคิกเกอร์ สื่อเยอรมนี ได้ออกมาบอกว่าตอนนี้ทั้งสองสโมสร กำลังเร่งเจรจา โดยเป็นเรื่องการยื่นข้อเสนอ ลิเวอร์พูลยื่นไปรอบแรกที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโร แต่เลเวอร์คูเซ่นต้องการราวๆอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร ถึงแม้ว่าค่าตัวจะห่างมากถึง ห้าสิบ ล้านยูโร แต่ทั้งสองสโมสร ก็ไม่มีปัญหาอะไรกัน และกำลังเจรจากันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งดีลนี้นะครับจะเป็นดีลที่ซื้อขายแพงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลเวอร์คูเซ่นอย่างแน่นอน หวังว่าการเจรจาทุกอย่างจะจบลง ก่อนศึกเนชั่นลีก ในวันที่ห้าจะถึงนี้ สรุปก็คือนะครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลก็กำลังเจรจากับเลเวอร์คูเซ่นอยู่นะครับ ลิเวอร์พูลยื่นไปร้อยล้านยูโร เลเวอร์คูเซ่นปฏิเสธนะครับ บอกขอ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรเท่านั้น แต่ทั้งสองฝ่ายก็ยังเจรจากันอยู่นะครับ ยังไม่ได้แตกหักอะไรกันนะครับ ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับ ว่าดีลนี้จะจบลงอย่างไร ก็รอติดตามกันด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปทำข่าวต่อไปนะครับ